สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาเข้าครัวกับป้าแม่บ้านบ้านนอกอยู่แล้วนะคะ วันนี้ป้าแม่บ้านบ้านนอกจะพามาทำเส้นเล็กแห้งกินกันพี่น้องเส้นเล็กแห้งหมูกินกันส่วนผสมของเราก็เส้นเล็กแห้งสักกำมือหนึ่งหนึ่งถ้วยหนึ่งที่พี่น้อง เนื้อหมูสันคอหั่นเจ้าส่วนไหนก็ได้นะเท่าที่เรามีเนื้อหมูสัก ขีดหนึ่งพี่น้องลูกชิ้นสักลูกชิ้นหมู 7-8 ลูกกระเทียมเจียวหอมๆเพราะเส้นเล็กแห้งเราต้องใช้กระเทียมเจียวนะคะพี่น้องขา หัวไชโป๊สับ ถั่วลิสงป่นถั่วลิสงป่นนี่ก็ใหม่จะได้หอมมะนาวสัก1 กีบ ต้นหอมผักชีหั่น ถั่วงอกแล้วก็ก้านผักคะน้าใบคะน้านิดหน่อย พี่น้องท่านใดไม่ชอบผักไม่ใส่ผักก็ได้หรือว่าไม่มีผักแบบนี้มีถั่วฝักยาวจะใส่ถั่วฝักยาวใส่อะไรก็ได้เท่าที่มีผักบุ้งก็ได้นะคะพี่น้องเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ น้ำกำลังเดือด เราลงมือลวกเลยเราจะได้กินกันพี่น้อง เอาเส้นลงไปลวกเลย เราไม่ต้องลวกนาน มันจะเละ เส้นนี่เล็กมากพี่น้องป้าไม่ลวกนาน เสร็จแล้วมาจุ่มน้ำเย็นสักลงน้ำเย็นเลย เรามาคลุกเคล้าด้วยกระเทียมเจียว เส้นเล็กแห้งต้องกระเทียมเจียวนะคะ ซีอิ๊วดำ คลุกเคล้ามันก่อนพี่น้องจะได้ไม่เกาะกันติดกัน อาจจะอีกนิดหนึ่งก็ได้พี่น้อง แต่เราไม่ต้องเอามันดำเยอะ เนื้อ เคล้ามันไป เสร็จแล้วเรามาปรุงรส หัวไชโป๊ใส่ไปพี่น้อง ซอสปรุงรสสักนิดหน่อยอ่ะ 1 ถ้วยอ่ะพี่น้อง 1 ถ้วย น้ำตาลสักช้อนชา นอกนั้นเขาปรุงของเขาเองพี่น้อง เรามีเครื่องปรุงเสิร์ฟ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นี้เรามาลวกหมู <coughs> ลงไป โยนลูกชิ้นลงไป หมูเราลวกแค่พอดีนะพี่น้องนะ หมูลวกใส่ลงไป อันนี้เราเอาลูกชิ้นไปลวกอีก เอ้ย โทษทีพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นลวก ผักลวกลงไปเลย แป๊บ ป้าเปลี่ยนถ้วยมันคนยากพี่น้อง เอากะละมังเลย เรากินเยอะใช้เยอะ เราเล่นกะละมังเลย ไม่ว่าอะไรกินแล้วเราต้องกินให้อิ่มพี่น้อง ไม่อิ่มไม่ใช่เราเนาะ เราต้องกินให้อิ่ม เคล้าให้มันเข้ากันพี่น้อง ลูกชิ้น ลูกชิ้นออกมา ลูกชิ้นมันไม่ดำเหรอเราใส่ให้มันดูน่ากินนิดหน่อย ให้ลูกชิ้นมันดำนิดหน่อยอ่ะไป โรยด้วยผักชี ผักชีแล้วหั่นซอยไป เสร็จแล้วเรามาวางเสิร์ฟกันพี่น้อง เสิร์ฟ วันนี้ป้าจะเสิร์ฟลูกค้าด้วยใบตองนะคะ ใบตอง ใบตองฉีกและเช็ดให้สะอาดสมมุติว่าเราไปวางโต๊ะลูกค้าวันนี้ป้าจะเสิร์ฟด้วยใบตอง เราจะกินแบบย้อนยุควันนี้พี่น้อง ก็ตกแต่งนิดนึง แต่งนิดนึง ลูกชิ้น ลูกชิ้น น่ากินหน่อยพี่น้องเอ้ย หมู จะเสิร์ฟแบบย้อนยุควันนี้ เราจะตามด้วยมะนาววางข้างๆ ถั่วบด เพราะว่าลูกค้าบางท่านเขาไม่ทานนะพี่น้องนะ เราต้องตักเคียงข้าง เราจะผสมให้เขาไม่ได้สำหรับถั่วป่นเนี่ย เพราะว่าป้าเจอหลายครั้งแล้ว ลูกค้าบางคนเขาไม่ชอบ แล้วก็โรยด้วยใบหอมผักชีนิดหน่อย พริกก็เช่นกัน บางครั้งเป็นฝรั่งเนาะ เขาไม่กินพริก เราก็แอบไปสักนิดหน่อยข้างๆ ทุกอย่างเราเคียงข้างไปพี่น้อง ถั่วงอกสักนิดนึง สักนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พริกป่น แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ย เส้นเล็กแห้งหมูค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ค่ะ แต่อร่อยเวอร์ สูตรโบร่ำโบราณ สไตล์โบราณกลับมานะคะ พี่น้องอย่าลืมไปทำกินกันนะ ให้ลูกให้หลานวันช่วงโรงเรียนหยุด โรงเรียนปิดยาวนาน หรือว่าไม่ได้ออกไปข้างนอก ปิดเคอร์ฟิวอะไร เราซื้อเส้นมาทำกิน เส้นโลละ 30 บาทเอง ถั่วงอกก็ 10 บาทก็เหลือเฟือ ลูกชิ้นป้าซื้อมารู้สึกว่าจะ 50 บาท 30 ลูกนี่แหละ หมูสับก็ซื้อมาสักครึ่งโล 50 กว่าบาท แค่นั้นนะพี่น้องนะ ทำกินเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตามช่องป้าแม่บ้านนะ เพื่อเป็นกำลังใจป้าแม่บ้านจะได้มีกำลังใจทำคลิปเมนูอาหารสู่ให้ท่านพี่น้องได้ดูตลอดเวลา ได้แบ่งสูตรทำกินกันนะ สำหรับคลิปนี้เวลานี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ